มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาบอกข่าวดี โอกาสเป็นเจ้าของเสื้อแมนยูฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ฤดูกาลใหม่พี่น้องจากอาดิดาสของแท้มาถึงแล้วเด้อผู้ใดยังบ่มีก็หาซื้อกันได้แอดมินเอามาฝากกันเด้อของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกลิขสิทธิ์ครับพ่อแม่น้องแบรนด์ดังจากอาดิดาสระดับโลกซาหมดอดเด้อแอดมินจะติดไว้ที่ลิงก์ข้างล่างนี่นะครับคลิกซื้อกันได้เลยรับรองใส่เชียร์กันจวดแท้ๆ สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่สองวงการบาร์ซ่าเล็งฉีกสัญญายืมตัวแรชฟอร์ดนะฮะจะส่งคืนให้กับผีแดงพ้นอก หากฟอร์มยังบูแถมอาจจะต้องจ่ายเงินยกเลิกดิวด้วย ปาดติโถมึงยืมไปแล้วมึงสิมาคืนหยัง ลงเล่นยังบ่ฮอด สามสี่ นัดอยู่กูบ่รับคืนดอกพี่น้องเอ้ย เว้าว่าแม่นอันเล่นเฮือนน้อยเนาะว่าซั่นสิคืนว่าซั่น โอ้ยสิเอาอยู่บ่ครับแนวนี้ อนาคตของมาคัส แรชฟอร์ดในทีมแคมป์นูสั่นคลอนอย่างหนักนะครับหลังมีรายงานด่วนจากสเปนว่าบาร์เซโลนายอดทีมแห่งศึกลาลิกาสเปนหมดความอดทนกับฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังพร้อมยื่นคำขาดอาจจะต้องส่งตัวกลับบ้าน คืนสู่แมนยูก่อนกำหนดหากไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้โดยด่วนนะฮะ สิเมื่อคืนยังกูบ่รับคืนยังว่าหวยพี่น้อง จากความหวังสู่ความผิดหวัง สถานการณ์พลิกผันอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับดาวยิงทีมชาติอังกฤษที่ย้ายมาร่วมทัพเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวพ่วงกับออปชั่นในการซื้อขาดหลังระเบิดฟอร์มเทพกับแอสตันวิลล่าจนกลับมามีชื่อติดทัพสิงโตคำรามอังกฤษอีกครั้งแต่หลังจากผ่านไปสามนัดในศึกลาลิกาสเปนแรชฟอร์ดกลับยังเท้าบอด ทำประตูไม่ได้แม้แต่ลูกเดียวหรือแอสซิสต์ใดๆเลยสวนทางกับฟอร์มร้อนแรงในช่วงปรีซีซั่นอย่างสิ้นเชิง สัญญาณอันตรายจากห้องแต่งตัว ยิ่งไปกว่านั้นแหล่งข่าววงในยังเปิดเผยด้วยว่า แม้แต่เพื่อนร่วมทีมในห้องแต่งตัวก็เริ่มกังขาในตัวเขาวันซ้ำรอยประวัติศาสตร์เจ้าฟิลิกคนใหม่ที่เคยสร้างความผิดหวังให้กับฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอความตึงเครียดเริ่มก่อตัวขึ้นโดยสโมสรได้แจ้งเตือนอย่างชัดเจนว่าความอดทนมีขีดจำกัดและเรียกร้องให้เขาพิสูจน์ตัวเองโดยเร็วที่สุดบทสรุปที่อาจเจ็บปวดที่น่าตกใจยิ่งไปกว่านั้นคือมีรายงานระบุว่าหากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นบาร์ซ่าอาจจะต้องเป็นฝ่ายจ่ายเงินเพื่อเป็นค่ายกเลิกสัญญายืมตัวกับแมนยูซึ่งนั่นหมายความว่านอกจากจะไม่ได้ตัวนักเตะมาใช้งานอย่างที่หวังแล้วสโมสรยังต้องเสียเงินฟรีๆเพื่อส่งเขากลับคืนแมนยูอีกด้วยนี่คือบทพิสูจน์ครั้งสำคัญบนเส้นทางค้าแข้งของแรชฟอร์ดว่าเขาจะสามารถกอบกู้วิกฤตศรัทธาแล้วระเบิดฟอร์มเก่งเพื่อลบคำสบประมาทหรือจะต้องเก็บกระเป๋ากลับลงละครแห่งความฝันอย่างน่าผิดหวังแฟนบอลต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะฮะโอ้โห อย่าสิคืนเนี่ยกูพวกกูว่าเอามึงสิมาคืนหยังคาเหนื่อยแม่งกระแพงพี่น้องเอ้ยเตะก็คือขี่ในย่างเล่นแสดงว่ามันบ่ไหวแหละครับบักแรชฟอร์ดให้มันย้ายไปที่หม่องอื่นเด้ออย่าสิเอาคืนมันบ่ไหวครับเดี๋ยวทีมแมนยูก็แตกอีกหรือพี่น้องว่าจังไดครับเอาอยู่บ่ครับแนวนี้มันบ่คือเลยครับผมว่า อันอยู่แมนยูแมงบ่มีใจเลยพี่น้องเอ้ยย่างเล่นไปบาร์เซโลนานี่แล่นหันครับโอ้ย กูเลยเงินค่าเหนื่อยก็ สามแสน ปอนด์ว่าซั่นเตะคือขี่กูนี่ ด่วน แฉสนั่นอมรินไม่พอใจบอลมหาแมนยูพลาดยืมคอนเนอร์กาลาเกอร์ โอ้ยยืมให้แน่ก็บ่ได้กลางรับพี่น้องเอ่ยไผเป็นไผก็เครียดเลยเว้ยเนาะ แฟนผีว่ายังไงรูเบน อมริมนะครับผู้จัดการทีมแมนยูไม่พอใจที่บอร์ดบริหารไปแสดงไม่สามารถดึงตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์กองกลางชาวอังกฤษมาจากแอตเลติโกมาดริดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ล่าสุดให้ได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการมิดฟิลด์ที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของรูเบน อมริมโดยเป้าหมายหลักของทีมก็คือคอนเนอร์กาลาเกอร์เนื่องจากเป็นนักเตะที่เจ้านายใหญ่ชาวโปรตุเกสชื่นชอบและพยายามที่จะดึงตัวมาเสริมแกร่งในช่วง deadline ของพอตลาดพ่อค้าแข้งเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะฮะแต่บ่ได้พี่น้องเสียดาย อย่างไรก็ตามนะครับแผนดังกล่าวต้องล่มลงไม่เป็นท่าเมื่อแมนยูพยายามที่จะยืมตัวกาลาเกอร์ให้ได้ แต่โดนแอตเลติโกมาดริดปฏิเสธโดยรายงานจากทีมทอล์กสื่อกีฬาชื่อดังระบุว่าอมริมโกรธมากที่ทีมไม่สามารถคว้าตัวกองกลางลีกทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบห้า ปีมาร่วมทัพได้เพราะนี่คือผู้เล่นที่เขาต้องการอย่างมาก นอกจากนี้แล้วนะครับสื่อฉบับเดิมยังอ้างแหล่งข่าววงในที่ระบุว่าอมริมผิดหวังต้นสกัดไม่อนุญาตให้กับบี้เมนัวซึ่งไม่ต้องการอยู่กับผีแดงย้ายทีมแบบยืมตัวในซีซั่น สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ซึ่งสิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อแผนการคว้าตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์อีกด้วยนะฮะ เอ้ยจักสิว่าแนวใดล่ะกูกับเมื่อยเอาแล้วแต่มึงซะอมริมเอ่ย วงในเผยนะครับเบื้องลึกดิวล่มแมนยูอกหักชวดเซเมนโยเพราะสองปมสำคัญ เฮ้อคือพลาดได้พี่น้อง เป็นอีหยังเอาไปฟังกันนะ พลาดเป้าหมายสำคัญแมนยูนะครับเกือบปิดดิวคว้าอองตวนเซเมโยดาวยิงฟอร์มร้อนแรงของปอนมัดมาร่วมทัพได้สำเร็จแล้วนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างกลับพังทลายลงในช่วงโค้งสุดท้ายเผยเบื้องลึกสองสาเหตุสำคัญที่ทำให้ปีศาจแดงต้องอกหักดังเปาะ ปมค่าตัวที่พุ่งทะยานและความเหลื่อมล้ำของค่าเหนื่อยที่นักเตะรับไม่ได้ ปฏิบัติการเสริมทัพแนวรุกมูลค่ากว่าสองร้อยล้านปอนด์ของแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้จะปิดฉากลงด้วยการคว้าตัวเบนจามินเชสโกไบอันเอมบูโมและมาตุกุนย่ามาร่วมทีมได้สำเร็จนะครับแต่เบื้องหลังกลับมีชื่อของอองตวนเซมิโยเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายหลักที่เกือบจะได้สวมเสื้อปีศาจแดงอยู่มารอมรอ เจราลึกลับถึงขั้นผูกมัดใจแต่ไปไม่ถึงฝัน ดันแคนคาสเซิลนะครับนักข่าวชื่อดังก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกนะครับว่าแมนยูเดินเครื่องเจรจาดีลนี้อย่างจริงจังมาตั้งแต่เดือนมีนาคมโดยสองผู้บริหารระดับสูงอย่างโอมานเบราดาและเจสันวิลคอกได้เปิดฉากพูดคุยโดยตรงกับบอร์นมัธ แต่ที่น่าสนใจคือปีศาจแดงใช้วิธีเจรจาขั้นสูงด้วยการปิดดีลใจกับเซเมโยก่อน โดยตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงขนาดที่กุนซือรูเบน อโมริมนัดดินเนอร์กับนักเตะเพื่อทำความรู้จักและประเมินทัศนคติด้วยตนเองซึ่งทุกอย่างก็ดูเหมือนจะลงล็อกไปหมดแล้ว เผยสองเหตุผลสำคัญที่ทำให้ดีลล่ม ทว่าเรื่องราวกลับไม่จบอย่างที่คิดนะครับคาสเซิลได้ชี้ชัดถึงสองตัวแปรสำคัญที่ทำให้การย้ายทีมครั้งนี้ต้องหยุดชะงักลง เกมปั่นราคาของบอร์นมัธทันทีที่ท็อตแนมสเปอร์นะครับกระโดดเข้าร่วมวงไล่ล่าลายเซ็นบอร์นมัธก็ใช้โอกาสนี้แหละโกงค่าตัวทันทีโดยตั้งค่าตัวพุ่งไปสูงถึงห้าสิบห้าล้านปอนด์โดยอ้างอิงราคาของมัตตุคุนย่าเป็นมาตรฐาน ซึ่งเป็นตัวเลขที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่พร้อมจ่าย ปมค่าเหนื่อยสุดเหลื่อมล้ำจุดแตกหักที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเซเมนโยได้รู้ค่าเหนื่อยที่เขาตกลงกับแมนยูนั้นต่ำกว่าค่าเหนื่อยที่สโมสรเสนอให้กุนย่าและเอ็มบิโมถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความไม่เท่าเทียมกันนี้ทำให้นักเตะตัดสินใจล้มโต๊ะเจรจาในที่สุดนะฮะ ท้ายที่สุดแล้วบอร์นมัธก็ใช้สถานการณ์นี้จับเซเมโยต่อสัญญายาวจนถึงปี สองพันสามสิบ ได้สำเร็จแม้แหล่งข่าวฝั่งแมนยูจะอ้างว่า มองเขาเป็นเพียงแค่ตัวสำรองของเป้าหมายหลักแต่ฝั่งบอร์นมัธกลับเชื่อว่าปีศาจแดงต้องการรวบตัวทั้งสามคนเข้าสู่ทีมพร้อมกันกลายเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าเสียดายของตลาดการนักเตะที่ผ่านมาของแมนยูนะฮะ แววตาซ่อนไม่มิดพอโซอึ้งกิมกี่หลังกาลเกอร์ถามแทงใจดำอมริมจะพาผีคว้าแชมป์ได้หรือไม่ กะอักเลือดเลยแหละบ่ได้อึ้งกิมกีธรรมดาดอกกะอักเลือกโลด สะเทือนวงการนะครับเมื่อพอสโกตำนานมิดฟิลด์ของแมนยูถึงกับนิ่งอึ้งไปชั่วขณะนะฮะ กูมันถือไฟสัตว์ก่อนจะเผยสีหน้าและแววตาแห่งความกังวลอย่างชัดเจนเมื่อโดนจิมมี่กาลเกอร์คู่ปรับตลอดกาลยิงคำถามตรงประเด็นที่แฟนบอลปีศาจแดงทั่วโลกอยากจะรู้เชื่อหรือไม่ว่ารูเบน อมริมจะพาทีมกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ สถานการณ์ของแมนยูภายใต้กุนซือชาวโปรตุเกสยังคงน่าเป็นห่วงแม้จะเข้ามารับเผือกร้อนต่อจากอริกเทนฮากตั้งแต่กลางซีซั่นก่อน แต่ผลงานในช่วงเปิดฤดูกาล สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็ยังกระท่อนกระแท่น รั้งอันดับที่เก้าของตารางคะแนนสวนทางกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในโปรเจกต์หนึ่งร้อยห้าสิบของ เซอร์จิม แรตคลิฟที่ต้องการทวงบัลลังก์แชมป์ลีกสูงสุดภายในปี สองพันยี่สิบแปด คำตอบที่แววตาบอกทุกอย่าง ในรายการ The Overlap นะครับกาลเกอร์ได้จี้ใจดำถามพอลสโกว่าคุณเห็นภาพแมนยูคว้าแชมป์ลีกในระบบของลูเบน อโมริมไหม หลังสิ้นเสียงคำถามพอสโกถึงกับเงียบไปหลายวินาทีแววตาเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจก่อนจะเขียนคำตอบออกมาว่าตอนนี้เหรอแค่จะเอาชนะในแต่ละเกมยังดูเหนื่อยเลย อย่าเพิ่งไปพูดถึงเรื่องความคว้าแชมป์เลยเขายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าผมพยายามจะมองหาแง่ดีอยู่นะแต่มันยากจริงๆ สำหรับแทคติกหลังสามปัญหาใหญ่ของปีศาจแดง ปอสโกยังไม่หยุดเพียงแค่นี้แต่ยังวิเคราะห์เจาะลึกถึงปัญหาเชิงแทคติกที่กัดกินทีมอยู่ณตอนนี้โดยชี้ชัดว่าระบบกองหลังสามคนของอมริมคือของแปลกที่ไม่เข้ากับ ดี เอ็น เอ ของสโมสรแมนยูเลยผมพูดตั้งแต่เขามาวันแรกเลยว่าแมนยูไม่เหมาะกับระบบหลังสามตอนนั้นเบอร์สิบแปดกล่าวอย่างหนักแน่นขนาดเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันยังเคยลองมาแล้วแล้วมันก็ล้มเหลวเพราะเราไม่มีผู้เล่นที่เกิดมาเพื่อเป็นวิงแบ็กธรรมชาติตอนนี้เราต้องฝืนใช้ดาโลซึ่งเป็นฟูลแบ็กมาเล่นในตำแหน่งนี้ บางครั้งทีมก็ดูดีมีชีวิตชีวาแต่บางครั้งก็ดูแย่จนไม่น่าเชื่อมันเป็นระบบที่คาดเดายากเกินไป บทพิสูจน์ครั้งสำคัญจะมาถึงหลังพักเบรกทีมชาติแมนยูมีคิวบุกไปเยือนถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมในศึกแมนเชสเตอร์ดัมบี้แมตช์นี่แหละจะเป็นเครื่องหมายคำถามชิ้นโตว่าอนาคตของโรเบน อมริมและปีศาจแดงภายใต้ระบบนี้จะรอดหรือจะร่วงกันแน่นะฮะ เฮ้ยหลังสามมันสิไหวบ่ลูกพี่ ดาโลนะครับเจ็บถอนทีมชาติโปรตุเกสลุ้นหนักให้ฟิตทันเกมดาร์บี้แมตช์ชนแมนซิตี้ บ่ต้องห่วงดอกพี่น้องมันเป็นมุกมันเป็นอันแผนการบักดาโลทำส่งเจ็บเพื่อจะเล่นดาร์บี้แมตช์มึงคือบ่เจ็บอีหลีโลด แมนยูต้องเจอข่าวร้ายนะครับในช่วงพักเบรกทีมชาติเมื่อดิโก้ดาโลถอนตัวจากทีมชาติโปรตุเกสด้วยอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ยังมีความหวังกลับมาทันเยือนเกมแมนซิตี้นะฮะ ดาโลแบ็คขวาตัวเก่งของแมนยูนะครับถอนตัวจากทีมชาติโปรตุเกสแล้วหลังมีอาการบาดเจ็บในระหว่างการเข้าแคมป์ทีมชาติท่ามกลางความกังวลของแฟนบอลปีศาจแดงแต่ยังมีความหวังว่าเจ้าตัวจะฟื้นกลับมาทันเกมสำคัญ แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ที่จะบุกไปเยือนแมนซิตี้วันอาทิตย์ที่สิบสี่กันยายนนี้ ดาโลนะครับในวัย ยี่สิบหก ปีลงสนามครบทั้งสี่นัดให้กับแมนยูในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ และเพิ่งแอสซิสต์กับแบรนด์เอมบิโมยิงประตูในเกมที่แมนยูเฉือนชนะเบอร์ลี่ สามสอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกทั้งยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในทีมผู้นำภายในห้องแต่งตัวของสโมสรด้วยแถลงการจากสมาคมฟุตบอลโปรตุเกสหรือว่า เอฟ พี เอฟ ระบุว่าดาโลมีการกล้ามเนื้อไม่สมบูรณ์จึงถูกส่งกลับต้นสังกัดและได้เรียกนูโน่ตาวาเรสเข้ามาแทนที่โดยไม่ได้เปิดเผยถึงระยะเวลาการพักพื้นที่แน่ชัด นับตั้งแต่ที่โรเบน อัมริมเข้ามาคุมทีมดาโลก็เป็นกำลังหลักโดยลงเล่นไปถึงสามสิบเก้าเกมจากสี่สิบหกเกมยิงได้สามประตูและทำอีกสี่แอสซิสต์อย่างไรก็ดีหากแบ็คขวาชาวโปรตุเกสไม่สามารถฟิตทันนะครับเกมดาร์บี้แมตช์ แมนยูนั้นอาจจะต้องพึ่งพาฮามัดดิโรหรือโนซามาซารุเอที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาเป็นตัวเลือกสำรองในตำแหน่งวิงแบ็คฝั่งขวานะฮะ ได้ลงคือเก่าแหละมันเป็นมุกพี่น้องเสื้อนี่คนบ้านเดียวกันเนาะ บักอัมบริมกับดาโล กาลเกอร์รับไม่ได้การ์นาโชเล่นมือถือระหว่างเกมเชลซีดวลฟูลแลมออกโรงวิจารณ์หนัก เอ้ยเอาอีกแล้วยังว่าหันได้ลงเล่นกับสร้างแต่เรื่องเนาะบักการ์นาโช ผมโคตรดีใจแล้วครับที่แมนยูขายออกไปได้อีหลีครับพี่น้องเอ้ย เจมี่คาร์ราเกอร์นะครับอดีตกองหลังสองประโยชน์ของลิเวอร์พูลนะฮะก็ออกโรงวิพากษ์วิจารณ์หนัก ว่าพฤติกรรมของอเลฮันโด การ์นาโชปีกตัวใหม่ของเชลซีที่นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือบนอัฒจันทร์ทั้งๆที่ทีมสิงห์บลูกำลังฟาดฟันกับฟูลแลมอยู่ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะ ยังเป็นเด็กหน่อยคือเก่าแล้วบักฮานมึงเอ๋ย การ์นาโชนะครับเดินทางไปที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในแมตช์ล่าสุดนะครับที่เชลซีมีคิวรับมือกับเจ้าสัวน้อยก่อนที่สโมสรจะประกาศเซ็นสัญญากับสตาร์ดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีในฐานะแข้งใหม่ของทีม อย่างไรก็ตามการ์นาโชทำให้แฟนบอลสิงห์บลูหลายคนรู้สึกผิดหวังนะครับเมื่อเขาไม่สนใจที่จะดูเกมของสโมสรเลยแต่เอาเวลาไปเล่นโทรศัพท์มือถือในช่วง สิบ นาทีแรกของเกมซึ่งภาพดังกล่าวกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลมีเดีย กาลเกอร์ซึ่งปัจจุบันรับบทบาทนักวิเคราะห์เกมให้กับ Sky Sports สื่อกีฬาชื่อดังของเมืองพอดีแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่ารู้ไหมผมไม่ชอบอะไรคุณเห็นเกมระหว่างเชลซีกับฟูลแลมไหมตอนที่กล้องแพลนไปหาคนดูบนอัฒจันทร์และพวกเขากำลังนั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งที่เกมกำลังแข่งอยู่ผมรับไม่ได้จริงๆและมันไม่ใช่แค่เขากานาโชคนเดียวที่ทำแบบนั้นแน่นอนว่าผมรับไม่ได้เพราะฉะนั้นถือว่าพลาดมหันต์ที่มัวแต่นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือระหว่างเกมสำคัญสำหรับเชลซีก็เลยก็กล่าวทิ้งท้าย เฮ้ย เด็กหน่อยมันก็จังสีล่ะพี่น้องคุ้นบ่ขึ้นดอกบักฮานี่แม่ พอสโกเสียดายแมนยูพลาดคว้าตัวดอนลานูมายกแมนซิตี้ได้ตัวมาในราคาสุดคุ้มนะฮะ มึงสิเสียดายยังมันโมมาบักฮามึงเอ่ย ตำนานพอสโกนะครับตำนานไปแสดงยอมรับอย่างเห็นดอนดอนนารุม่ามาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าดีลของซิตี้ก็คือความยอดเยี่ยมแห่งตลาดซัมเมอร์นี้นะฮะ พอสโกนะครับอดีตกองกลางระดับตำนานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงยกย่องการสัญญาของแมนซิตี้ในการคว้าตัวเจียโลจิดอลลารุม่าในด่านทีมชาติอิตาลีมาร่วมทัพว่าเป็นการซื้อที่คุ้มค่าที่สุดของตลาดซัมเมอร์นี้แม้จะมองว่าเป็นการตัดสินใจที่แปลกสำหรับเป๊ปกัวเดียล่ะ พอสโกนะครับซึ่งแสดงความเห็นผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะฮะ หลังจากตลาดการนักเตะปิดตัวลงโดยระบุว่าซิตี้ปิดดีลคว้าตัวนายประตูในวัย ยี่สิบห้า ปีมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยค่าตัวเพียงแค่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งถือว่าถูกเกินคาดเมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพของผู้รักษาประตูระดับโลก อย่างไรก็ตามตำนานปีศาจแดงมองว่าดีลนี้ขัดกับสไตล์การทำทีมของเป๊ป กัวเดล่าเพราะดอนนารุม่าไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องการใช้เท้าเล่นบอลจากด้านหลังเหมือนแอนเดอร์สันนายทวารมือหนึ่งคนเก่า ผมว่ามันแปลกมากนะสำหรับเป๊ปเพราะเขาต้องการผู้รักษาประตูที่เกือบจะเล่นเป็นกองกลางได้เลยแต่ดอนนารุม่าไม่ได้มีจุดแข็งตรงนั้นเลยพอสเกลกล่าวกับรายการ The Overlap ท่านี้นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เคยมีข่าวพัวพันกับดอนนารุม่ามาก่อนแต่สุดท้ายเลือกคว้าตัวเซเนอร์เลเมนในด่านดาวรุ่งในวใน ในด่านดาวรุ่งของ Royal Antwerp มาแทนที่ซึ่งพอสโกก็ยอมรับตรงไปตรงมาว่าหากเลือกได้เขายังเห็นนายทวารชาวอิตาลีมาเฝ้าเสาในโอลด์แทรฟฟอร์ดวันนี้เลยก็ได้ผมจะไปรับเขาทันที เอ้ยเขาโบมานะพี่น้องเอ้ย มันไปอันรับเงินพุ่นละได้หลายกว่าเนาะพี่น้องก็สิว่าแนวใดละ เลมเม่นก็จักสิ บ่ว่าจังไดละพี่น้องก็ต้องลุ้นว่ามันสิดีหรือบ่ดีล่ะครับ ตอนนี้มันเด็กหน่อยอยู่เนาะ เฮ้ยกูลึงเมื่อย ด่วนแท็บซอนล่าโอนาน่าหลังชวดออเตกา ฮัสซันตูเซลนะครับนักข่าวชาวตุรกีจากหกสิบเอ็ดซาร์รายงานนะครับว่าแท็บซอนสปอร์นะฮะเตรียมยื่นข้อเสนอคว้าตัวองเลโอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนยูมาร่วมทีมหลังพลาดได้สเตฟาน ออเตกาของแมนซิตี้ สถานการณ์มือกาวของทีมชาติแคเมรูนนะครับโอนาน่าในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดดูจะไม่สวยเสียแล้วหลังจากที่ยังไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกแถมล่าสุดปีศาจแดงยังไปคว้าเซเนอร์เลมเมนจากรอยัลอัพเวิร์บซึ่งน่าจะเข้ามาเป็นตัวจริง ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานจากดิแอตแลนติกนะครับว่าแมนยูกำลังเร่งเครื่องหาทางปล่อยโอนาน่าออกจากทีมโดยมีกาลาตาสลายสโมสรดังจากตุรกี รวมถึงทีมจากซาอุดิอาระเบียที่แสดงความสนใจ แต่ล่าสุดนะครับอาเซนตุเซลนะครับนักข่าวชาวตุรกีเปิดเผยว่าแท็บซอนสปอร์นะครับกำลังเตรียมข้อเสนอเพื่อขอยืมตัวโอนาน่าจากแมนยูหลังจากล้มเหลวในการดึงตัวออเตกานายทวารจากเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้มาร่วมทีม มีรายงานล่าสุดว่าแทมซอนสปอร์นะครับมุ่งมั่นที่จะดึงออเตกามาร่วมทีมแต่หลังจากแมนซิตี้ปล่อยอาเดซอนย้ายออกไปแม้ว่าจะดึงจารุจิดอนรอรูมาเข้ามาแต่พวกเขาก็ไม่คิดที่จะปล่อยมือกาวชาวเยอรมันโดยใส่ชื่อลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้ด้วย สำหรับตลาดการแข่งนักเตะของตุรกีจะปิดตัวลงวันที่สิบสองกันยายนส่วนลีกซาอุดิอาระเบีย ยังทำการได้จนถึงวันที่สิบกันยายนนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ห้ากันยายนนะครับ